สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภุสุคนเนาะครับ วันนี้อยู่กับช่องหนุ่มออฟฟิศลูกอีสาน Channel คือเก่าเหมือนเดิมครับ มื้อนี้หนุ่มออฟฟิศนะครับ มางานบริษัทเนาะนะครับ มื้อนี้ได้มาพักอยู่รีสอร์ทเดี๋ยวมื้อนี้สิพามารีวิวรีสอร์ทนี้เนาะนะครับ ชวาลันรีสอร์ทนครปฐมครับพี่น้อง อ่าอยู่อำเภอดอนตูมนะครับตำบลดอนตูมอำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมเนาะ อ่าหนุ่มออฟฟิศอยู่พักอยู่ฝั่งชวาลันพาร์คเนาะนะครับอ่ามันจะมีสองฝั่งเนาะนะครับ อ่าฝั่งรีสอร์ทใหญ่เนาะเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวมาพักอยู่ฝั่งชวาลันพาร์ค เขามากอะ ห้องพักฝั่งทางชวาลันพาร์คนี่รู้สึกว่า อ่า จะไม่ก็ฝั่งนั้นเนาะครับพี่น้องเนาะนะครับจะไม่ก็ฝั่งนั้นนะครับ เหมือนเฮ็ดพึ่งต่อเติมขึ้นมาเนาะนะครับ มีชั้นวางของต่างๆทีวีให้เนาะนะครับ อ่าโต๊ะเครื่องแป้ง นะครับฝั่งนั้นก็สิเป็น ตู้เย็นนะครับตู้เย็นกาน้ำร้อนนะครับ อ่าแล้วก็เป็น ที่นอนแบบ สองเตียงเนาะนะครับพี่น้อง มีหม้องนั่งพักนะครับทางฝั่งหัวเตียง อ่าหัวเตียงก็เฮ็ดงาม สะอาดสะอ้านดีครับพี่น้องไม่ไหม้ไม่ดีเนาะนะครับ อ่ามีเครื่องอำนวยความสะดวกผ้า ขนหนูผ้าเช็ดหน้า ผ้าห่มนะครับหมอน สะอาดสะอ้านดีครับ อันนี้ก็สิมีแก้วมี กาน้ำร้อนให้ครับอ่าตู้เย็น ไซส์มินิเนาะครับ อ่ามีน้ำไว้ให้นะครับ เราก็หาของมาแช่ แล้วก็สิมีตู้เสื้อผ้าครับแบบ ปิดเนาะนะครับปิด มิดชิดสักหน่อยหนึ่งนะครับ อ่าก็สิมีไดร์เป่าผมให้ มีร่มให้แล้วก็มีไม้แขวนเสื้อ เสื้อคลุมเนาะครับสองตัวต่อห้อง นะครับ ทางนี้ก็สิเป็น หลังห้องออกไปก็สิเป็นถนนครับทางนั้น เนาะนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งห้องน้ำครับพี่น้อง ห้องน้ำก็เป็นชักโครกเนาะนะครับ อ่าแล้วก็มีฝักบัวพร้อมเครื่องทำน้ำอุ่นอ่าห้องอาบน้ำนี่ก็สิ มีตู้กระจกเนาะนะครับกั้นให้อีกชั้นหนึ่งนะครับ อ่าเวลาเราอาบน้ำน้ำก็สิบ่กระเด็นออกมาในส่วนของ อ่าทางส้วมเนาะนะครับ อ่ามี เครื่องอำนวยความสะดวกสบู่นะครับมีสบู่มี อ่าแชมพูนะครับ มีคอตตอนบัด นะครับให้เรียบร้อยเนาะนะครับ อุปกรณ์ครบถ้วนนะครับมีกระจกให้ ผนังก็เฮ็ดเป็นหิน ลายหินเนาะนะครับ กระเบื้องลายหินงามๆเนาะสะอาดสะอ้านดีครับพี่น้อง สะอาดสะอ้านดีเนาะนะครับอ่ะ ฝั่งนี้ก็รู้สึกว่าใหม่เนาะ ใหม่ก็ฝั่งข้างคุณเนาะนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวตอนแรกเนาะนะครับ เดี๋ยวออฟฟิศจัด ที่อยู่ที่นอนก่อนเนาะนะครับก็มากับ น้องมื้อนี้มาทีมงานนำกันทั้งหมดแปดคนเนาะนะครับ มางานบริษัทนะครับเดี๋ยวรอบแรกเดี๋ยวหนุ่มออฟฟิศสิพาไป อ่า รีวิวไปเบิ่งอยู่ฝั่งทาง พุ่นครับทางตึกใหญ่เนาะนะครับ ว่าสิมีหม้องอยู่หม้องพักผ่อนหย่อนใจเนาะนะครับอันใดแหน่ ไปติดตามกันครับพี่น้อง อาหารเช้าเนาะครับเป็นแบบบุฟเฟ่ต์เนาะครับ กับข้าวหลายอย่างครับ ทั้งแบบไทยแบบจีนแบบฝรั่ง ครับพี่น้อง อันนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง บรรยากาศยามกลางคืนเนาะครับ ก็ ทางรีสอร์ทนี่ก็จัด สวนได้สวยเนาะนะครับ จัดสวนสวยดี นะครับ นำโซนต่างๆก็มีไฟส่องสว่างทั่วถึงเนาะนะครับ ไฟส่องสว่างทั่วถึง หม้องที่จะพาย่างไปจริงๆอ่า วิดีโอมันมันเหลียวเบิ่งมันมืดเนาะครับแต่ว่าของจริงไฟแสงสว่างเพียงพอเนาะครับ นี่ก็จะเป็นสระเนาะนะครับก็สิมี อ่าบ้านพักฝั่งข้างตรงกันข้าม สระเนาะขอบสระฝั่งทางพู้นนะครับสิมี บ้านพักอีกเนาะนะครับ แล้วหนุ่มออฟฟิศสิพาขึ้นไปเบิ่ง โซนสระว่ายน้ำครับพี่น้อง อ่าทีมงานหนุ่มออฟฟิศก็พากัน อ่าขึ้นมารีแลกซ์กันนะครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปครับพี่น้อง อ่า ตอนนี้ก็มาถึงโซนสระว่ายน้ำเนาะครับพี่น้องเนาะนะครับ ก็สิมี ห้องน้ำให้ลงไปผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำเนาะนะครับ มีร้านค้าขายขนมเครื่องดื่มนะครับ อยู่ริมสระเนาะนะครับ อ่า ในสระนี่ก็สิมีสไลเดอร์นำครับ <laughs> ก็พากันเล่นกัน ม่วน ม่วนแซวๆเลยเนาะนะครับ อ่า นี่ครับสไลเดอร์ครับ ทางรีสอร์ทเพิ่นก็เปิดน้ำให้ลงเล่นได้เนาะนะครับ เออ <laughs> ม่วนเขาล่ะครับ อืม พากันเล่นอยู่ริมสระเนาะพี่น้อง สระก็สิมีโซนสระเป็นตื้นๆให้เด็กน้อยเล่นนำได้เนาะนะครับ แล้วก็สิมีโซนผู้ใหญ่นะครับ ฝั่งทางพู้นก็สิเขียนป้ายชวาลันรีสอร์ทสวยๆเลยนะครับ บรรยากาศดีครับพี่น้อง อ้าว ลงมาอีกแล้ว <laughs> โอ้ย ม่วนเขาล่ะครับ อืม มื้อนี้มื้อปล่อยผีครับ อืม มาอบรมของบริษัทมื้อนี้ก็กิจกรรมมันแล้วแล้วมื้อสุดท้ายแล้วเนาะครับพี่น้อง ก็ปล่อยให้ทีมงานรีแลกซ์เต็มที่ครับ อ่า เดี๋ยวหนุ่มออฟฟิศสิพาย่างไปทาง อ่า ท่าน้ำลองเบิ่งบ่รู้ว่า บ่รู้ว่าทางนู้นเพิ่นปิดไฟไปเนาะนะครับ ก็ปิดหรือบ่ปิดจั่งใดเดี๋ยวหนุ่มออฟฟิศจะถ่ายคลิปให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องย่างมาฮอดท่า ท่าน้ำแล้วเนาะ ท่าเรือชวาลันรีสอร์ทนะครับ อ่า ก็บรรยากาศก็น่านั่งเล่นเนาะนะครับ อ่า มีหม้องให้อาหารปลาเนาะนะครับ ตอนนี้มาช่วงกลางวันก็สิเป็นบรรยากาศหนึ่ง อันนี้มายามมื้อคืนเนาะ สิเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งอีกเนาะนะครับ อันนี้เพิ่นบ่ได้เปิดไฟหม้องท่าน้ำ เพราะว่าลูกค้าโซนทางนี้มื้อนี้บ่มีเนาะนะครับ อ่า อืม อันนี้ก็จัดได้สวยเนาะนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวคืนนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ หลับฝันดีเนาะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าหนุ่มออฟฟิศจะพามาชมความงามของรีสอร์ทอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับ หลับฝันดีครับพี่น้องครับ อรุณสวัสดิ์ครับ อรุณสวัสดิ์ผู้ติดตามผู้มาชมคลิปเนาะนะครับ เช้านี้หนุ่มออฟฟิศก็ยังอยู่ที่ ชวาลันรีสอร์ทอยู่นะครับ มื้อสุดท้ายที่พักเนาะนะครับ มาพักอยู่นี่สามคืน เนาะนะครับ พักในกลุ่มของบริษัทยามมื้อเช้าก็ วิวสวยๆครับพี่น้อง สวนของทางรีสอร์ทนี่จัด สวยงามเนาะนะครับ จะมี หลายๆจุดเนาะนะครับที่ จัดไว้สำหรับ นักท่องเที่ยวมาพักผ่อนหย่อนใจ นะครับ มีสระ ใหญ่เนาะนะครับ มีสระใหญ่ ฝั่ง ขอบสระฝั่งนั้นก็สิมี ห้องพักนะครับเรียงเรียงกันไปหลายอยู่หนุ่มออฟฟิศพักอยู่ ฝั่งพาร์คเนาะนะครับ ก็สิมี เหมือนหอประชุมบ่ ห้องประชุม สัมมนาบ่ครับ เป็นเรืออยู่ฝั่งนู้นเนาะ เป็นรูปเรือเนาะนะครับ มีน้ำพุ นะครับ หม้องนั่งพักผ่อนหย่อนใจก็สวยงามเนาะนะครับ มีน้ำตกจำลอง นะครับ จัดสวน สวยครับพี่น้อง จัดสวยเนาะนะครับ ฝั่งที่จะขึ้นไปนี่ก็จะเป็น น้ำตกเนาะพี่น้องที่หนุ่มออฟฟิศมาเมื่อคืนนะครับ ก็ บ่ได้เล่นนำหมู่ดอกครับ เพราะว่าก็ ขาเจ็บอยู่ ใส่เฝือกอยู่ครับก็ ย่างมาแวะถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวเช้านี้หนุ่มออฟฟิศจะพาขึ้นไปเบิ่งบรรยากาศ สระว่ายน้ำยามมื้อเช้าเนาะนะครับ ว่า สิสวยงาม คือยามคืนบ่ นะครับ ช่วงเช้าๆลูกค้า แบบ หลายๆห้องก็ยังบ่ทันได้ตื่นครับพี่น้อง หนุ่มออฟฟิศนี่ ออกมาเคลียร์บิลรอทีมงานก่อนเนาะนะครับ นี่แหละครับสระว่ายน้ำ นะครับที่ ทีมงานหนุ่มออฟฟิศพากัน เล่นเมื่อคืนเนาะนะครับ ปล่อยผีเนาะนะครับ เล่นกันแซวๆมีสไลเดอร์ให้เนาะนะครับ เขาจะสายๆมีลูกค้าเขาจั่งสิเปิด น้ำให้เล่นสไลเดอร์เนาะนะครับหม้องนั่งพักผ่อนก็ น่านั่งครับน่านั่งน่าพักผ่อน ส่วนของสระก็สิมีสระผู้ใหญ่สระเด็กเนาะนะครับ ทางนั้นก็สิเป็น สระนะครับ เดี๋ยวหนุ่มออฟฟิศจะ พาไปอีกฝั่งหนึ่งเนาะนะครับ รีสอร์ทใหญ่ครับรีสอร์ทใหญ่ นะครับต้องใช้เวลาย่างหลายเติบเนาะนะครับ แต่ว่าหนุ่มออฟฟิศขาบ่ดี เนาะนะครับใส่เฝือก <laughs> ตอนนี้ใส่เฝือกขาข้างหนึ่งก็ ย่างลำบากหน่อยหนึ่งเนาะนะครับ เดี๋ยว ไปพ้อกันอยู่ท่าน้ำเนาะพี่น้อง ครับในส่วนของที่พักเนาะนะครับ ก็จะมี อ่า ทางแบบหลังนะครับ แบบหลังแยกแบบนี้เนาะนะครับ อ่า เป็นหลัง หลังแยกนะครับ อ่า มีเทิงหลังแบบ อ่า สองห้องหรือหลังแบบห้องเดียว แบบตึกแถวก็มีเนาะนะครับ ฝั่งที่หนุ่มออฟฟิศพักอยู่ฝั่งผาก็สิเป็นตึก แบบนี้นะครับ สองชั้นเนาะนะครับ อ่า เนี่ยสิมีหม้องให้ย่างเล่นเนาะนะครับ ตรงนี้จะเป็นท่าน้ำที่ หนุ่มออฟฟิศมาตอนกลางคืนมันมืดเนาะครับตอนนั้นเนาะ คือมองด้วยตาเปล่ามันมันงามอยู่ครับ แต่ว่า อ่า มัน อยู่ในกล้องมันบ่เห็นเนาะนะครับ อันนี้ก็คือเป็น เวลา กลางวันเนาะนะครับ ท่าน้ำ ท่าเรือชวาลันรีสอร์ท แล้วก็สิมี อ่า หงส์เนาะ จักรยานน้ำเนาะนะครับ เรือถีบเนาะนะครับ ให้ ลูกค้า นะครับ ได้ ปั่นเล่นออกกำลังกายปั่นเล่นเนาะนะครับ บ่แน่ใจว่า ได้เสียเงินบ่ นะครับ อืม อ่า ถ้า มันข้อความมันลบเนาะครับ น่าจะฟรีนะครับ น่าจะฟรี อ่า มีเรือ มีเสื้อชูชีพให้ นะครับ เพราะว่าน้ำหม้องนี้มันลึกเนาะนะครับ น้ำลึกแล้วก็ ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ ตรงนี้จะเป็น ท่าน้ำนะครับงามๆเลยเนาะพี่น้อง สวยครับ สวย โอเคครับ เดี๋ยวพาไปจุดใหม่เนาะพี่น้อง ในส่วนข้างสระว่ายน้ำเนาะพี่น้อง หนุ่มออฟฟิศก็เพิ่งเห็นมี บริการนวดเนาะนะครับ มี ห้องนวดนะครับ อ่า มีห้องนวด ห้อง คาราโอเกะเนาะนะครับ มีคาราโอเกะ นะครับ แล้วก็สิมี ห้องสนุกเกอร์ครับ นี่พี่น้อง อ่า มีสนุกเกอร์นำเนาะนะครับ อ่า อยู่ติดกันเลย แล้วก็ข้างๆนี่จะมีฟิตเนสอยู่แต่ว่าเพิ่นติดไว้ว่า อ่า งดให้บริการเนาะนะครับ อาจจะมีการปิดปรับปรุง เนาะนะครับ ก็อยู่โซนเดียวกันนะครับกับสระว่ายน้ำเลยเนาะนะครับพี่น้อง อ่า ใกล้ๆกันกับสระว่ายน้ำนะครับ เราก็ค่อยๆย่างไปเนาะครับพี่น้อง ย่างชมวิว ริมสระไป นะครับ อ่า ช่วงเช้าก็สิไปกินข้าวเนาะนะครับ ร้านอาหารอยู่นี่เนาะครับ อาหารเช้าเป็นแบบบุฟเฟ่ต์เนาะนะครับ เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า ฮอดสิบโมงเช้าเนาะนะครับ อ่า เป็นแบบบุฟเฟ่ต์ นะครับ สามารถที่จะ อ่า ทานอาหารเช้าก่อนที่จะเดินทางกลับหรือว่า อ่า ไปธุระต่อเนาะครับ ในช่วงที่เราพักอยู่นี่ เนาะนะครับ อืมครับ โซนนี้จะเป็นโซน อ่า รีเซพชันเนาะนะครับโซน ห้องประชุมสัมมนาแล้วก็ ข้างหน้านี่คือโซนโรงอาหารห้องอาหารนะครับของทางโรงแรมนะครับก็จะมี วิวให้ถ่ายรูปนะครับสวยๆ นะครับบ่ว่าจะเป็นสะพานแขวนนะครับ ที่อยู่ตรง ห้องอาหารเนาะนะครับสะพานแขวนแล้วก็ ฝั่งข้างนี้มาก็สิเป็น เรือเนาะนะครับ ตรงนั้นเนาะนะครับเป็น เป็นห้อง หนุ่มออฟฟิศบ่แน่ใจว่าเป็น ห้องอาหารหรือห้องสัมมนาเนาะนะครับ เป็นเป็นรูปเรือเนาะนะครับงามๆนะครับให้ได้ถ่ายรูปกัน อากาศเช้าๆสิดีเลยครับ ตรงฟรอนต์นะครับรับรองแขกตรง reception เนาะนะครับ ตรงนี้ก็สิ จัด สระว่ายน้ำจัดสวนไว้สวยๆให้ลูกค้าได้นั่ง relax นะครับนั่งถ่ายรูปสวยๆเนาะนะครับ ข้างในก็จะมี ห้องประชุมแล้วก็ห้องอาหาร นะครับเดี๋ยวหนุ่มออฟฟิศจะพาไป โซนห้องอาหารอีก มื้อนี้เป็นห้องอาหาร ห้องใหญ่เนาะนะครับเพราะว่า อ่ามื้อวาน ที่หนุ่มออฟฟิศ ถ่ายนะครับรอบแรกอาจจะเป็น ห้องอาหารชั่วคราวเนาะนะครับฝั่งพักเนาะนะครับ อ่าฝั่งพักเพราะว่า อ่าลูกค้าหลายมื้อวานมื้อก่อนเนาะนะครับ ก็เลยหนุ่มออฟฟิศได้ไปพักอยู่ฝั่งพัก เพิ่นก็เตรียมอาหารไปไว้ให้ฝั่งนั้นนะแต่ว่าฝั่งนี้จะเป็นห้องอาหารห้องใหญ่เนาะนะครับ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันครับพี่น้อง โซนนี้ก็เป็นหม้องนั่ง กินข้าวเนาะครับ ที่อยู่โซน outdoor นะครับ โซน outdoor อยู่ริมสระเลยเนาะนะครับ บรรยากาศดีครับพี่น้อง ก็มีของ อ่าของเล่น <laughs> ให้เด็กน้อยได้นั่งได้เล่นเนาะนะครับ สวยๆครับ หลังห้องต้อนรับหม้อง reception เนาะนะครับ อาจจะมีสระน้ำนะครับมีปลาคราฟสวยๆนะครับ มีปลาสวยๆมีจัดสวนหย่อม นะครับมีน้ำตก งามครับพี่น้องร่มรื่นครับ ร่มรื่นมากนะครับ สวยๆเลยเนาะนะครับเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องอาหารเนาะนะครับห้องอาหารห้องเฟื่องฟ้าเป็นห้องอาหารใหญ่นะครับ เดี๋ยวเข้าไปกันครับ
โดนอะไรมา
เข่าพี่ครับ <laughs> ใส่เฟือกเลยครับ บล็อกเขา
บอกว่ายางมาเลย
ยางมา
บอกแล้วว่ายางมาแต่
ยางมาแต่คุณเหรอฟังภาคคุณเหรอ
โอ้ยรถเขามีขี่คือบ่ขี่มาใส่ขี่มา
โอ้ ที่ ถ่ายวิดีโอ ยางถ่ายวิดีโอมาเรื่อยๆเก็บ footage นั่นเอง ห้องอาหารเฟื่องฟ้าก็เป็นห้องอาหารใหญ่ครับ อันนี้เป็น indoor นะครับ เป็นห้องอาหารในแอร์เนาะ ที่ผ่านมาเมื่อกี้เป็น outdoor นะครับ นั่งชิลๆ อันนี้ indoor นะครับ ทีมงานบางส่วนก็ ลงมากินข้าวแล้ว เนาะนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง อาหารเนาะนะครับ คือกันนะครับ คือกัน มีอาหารทั้งไทย จีน ไทย จีน ฝรั่งครบเลยนะครับ เป็นข้าวเป็นข้าวต้มนะครับ แบบฝรั่งอย่างนี้นะครับ เบรกฟาสต์ <laughs> นะครับ มีเตรียมมาให้หมดเนาะนะครับ เป็นน้ำดื่ม เครื่องดื่มมีนมเนาะนะครับ มีนม มีน้ำส้ม แล้วก็มีไอติมจำหน่ายด้วยนะครับ มีบาร์เนาะ หรือว่าเราจะสั่งก็ได้เนาะครับ อาหารนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งโซนผลไม้ สลัดเนาะนะครับ ก็ถือว่า มีอาหารหลากหลายให้ให้ได้นั่งเลือกชิมกัน นะครับ หลายอย่างนะครับ ฝั่ง indoor ก็เย็นนะครับ กินอยู่ในแอร์เย็นดี นะครับมองเห็นริมสระชิลๆนะครับ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวกินข้าวนำกันเนาะครับพี่น้อง เอาละครับ หลังจาก ทานอาหารเช้าแล้วเนาะนะครับก็ ย่างมาชม ในส่วนของ สะพานแขวนเนาะนะครับเออมีเป็น โซนบ้านพักที่เป็น อ่า อยู่ในแพก็มีเนาะพี่น้องหนุ่มออฟฟิศเพิ่งเห็นครับ มามาพักปีกายนี่โซนนี้บ่ทันมีครับ ปีนี้มีแล้วนะครับ อ่าโซน บ้านพักที่เป็นแพเนาะ บ้านพักที่ที่อยู่ในน้ำเอออันนี้ดีครับดี เนาะนะครับเอ่อเปิดประตู อ่าหน้าห้องมาก็ชิลๆอยู่ ริมน้ำเลยครับพี่น้องแต่ว่าบ่เหมาะกับสายเมาเนาะ <laughs> เดี๋ยวหัวจุ่มลงในน้ำอีกเนาะพี่น้องเนาะเออนะครับ สวยงามดีครับ อ่าอันนี้จะเป็นสะพานแขวน นะครับอ่าสะพานแขวน ตรงนี้ก็น่าถ่ายรูปเนาะนะครับพี่น้อง อ่า สะพานแขวนมันก็สิย่างโยกๆแหน่จักหน่อยเนาะ หนุ่มออฟฟิศ อ่าพาย่างเข้าไปเบิ่งเนาะนะครับ เออตรงนี้ก็มีไฟเนาะพี่น้องเนาะ มีไฟเนาะนะครับอ่าถ้าเปิดไฟก็น่าจะงาม มันอาจจะเปิดเฉพาะเทศกาลเนาะนะครับ อ่า กว้างขวางดีครับรีสอร์ทกว้างขวางสะอาดสวยงามเนาะนะครับพี่น้องเนาะ อ่า อ่าจะเป็นกลุ่มสัมมนากลุ่ม อบรมต่างๆเนาะนะครับ หรือว่ามาเที่ยวกันครอบครัวอิหยังซี้ก็ อ่า แนะนำเนาะนะครับ มาโซนนครปฐมเนาะนะครับก็ อ่า รีสอร์ทนี่ก็น่าพักเนาะนะครับชวาลันรีสอร์ทเนาะสามารถ search แล้วก็สอบถามทางรีสอร์ทได้ หนุ่มออฟฟิศก็บ่ได้ค่าสปอนเซอร์อิหยังดอกเนาะนะครับมา อ่าในงานบริษัทมาพักที่นี่ก็เลย อาศัยรีวิวไปในตัวเนาะนะครับสำหรับมื้อนี้หนุ่มออฟฟิศก็สิเดินทาง กลับขอนแก่นแล้วเนาะนะครับอ่า ก็ ถ่ายคลิปก็ฝากให้พี่น้อง นะครับกดไลค์กดถูกใจกดแชร์ นะครับอย่าลืมคอมเมนต์เนาะนะครับ อ่าแล้วก็ อืม กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนุ่มออฟฟิศเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะครับ คลิปหน้าสิไปไสมาไสก็ อ่าฝากติดตามไว้เนาะนะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านอยู่ดีมีแฮงร่ำร่ำรวยๆทุกท่านครับ ลากันที่ชวาลันรีสอร์ทนครปฐมส่ำนี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ